เกาะติดกับเรื่องของการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 2565 ย้ำข้อมูลเบื้องต้นก่อนนะฮะว่าจนถึงปัจจุบันเนี่ยเขาขยายระยะเวลา นะครับในการลงทะเบียนไปจนถึงสิ้นเดือนตุลาคม 31 ตุลาคมเลยนะครับเพื่อที่จะรองรับ นะครับกลุ่มคนที่แต่งงานแล้วนะครับแต่ยังไม่ได้หย่า ตามหาคู่สมรสไม่เจอเนี่ยตอนนี้มีบางส่วนที่อาจจะมีปัญหาเพราะฉะนั้นขยายระยะเวลาท่านผู้ชม วันนี้เดี๋ยวเรามาเกาะติดซะหน่อยนะครับว่าเรื่องการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 2565 ข้อมูลณวันที่ 6 ตุลาคมครับท่านผู้ชมลงทะเบียนไปแล้ว 20 ล้าน5แสนคนโอ้โหเนี่ยท่านผู้ชม1 ใน 3 ของประเทศลงทะเบียนเรียบร้อย นะครับผ่านเว็บไซต์9 ล้าน8แสนคน ลงทะเบียนตามหน่วย ไม่ว่าจะเป็นธนาคารกรุงไทยออมสินธกส.สำนักงานคลังจังหวัดที่ว่าการอำเภอสำนักงานเขตในกรุงเทพเมืองพัทยา นี่ครับท่านผู้ชม ลงทะเบียนผ่านหน่วย10 ล้าน6แสนคน รวมแล้ว20 ล้าน5แสนคนครับที่ลงทะเบียน ไปแล้ว20 กว่าล้านคนเนี่ยนะครับหลายคนก็สงสัยว่าเอ๊ะ นะครับแล้วเราลงทะเบียนเนี่ยจะผ่านไม่ผ่านจะสมบูรณ์ไม่สมบูรณ์เอาเบื้องต้นก่อนนะครับกับการติดตามสถานะการลงทะเบียนว่าเอกสารที่ส่งไปครบถ้วนสมบูรณ์ไหมการลงทะเบียนสมบูรณ์หรือเปล่า ถ้าท่านไปลงทะเบียนในช่วงสัปดาห์นี้ 7 ถึง 13 ตุลาคม นะครับก็สามารถที่จะเข้าไปในเว็บไซต์ ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 2565 ไปคลิกตรงติดตามสถานะ นะครับจะทราบผลวันศุกร์ที่ 21 ตุลาคม ลงทะเบียนสัปดาห์นี้ทราบผลศุกร์ของสัปดาห์หน้า ลงทะเบียนช่วง 14 ถึง 20 ตุลาคมก็จะทราบผลการลงทะเบียน 28 ตุลาคม ลงทะเบียน 21 ถึง 27 ตุลาคมก็จะทราบผลวันศุกร์ที่ 4 พฤศจิกายน และสุดท้ายลงทะเบียน 28 ถึง 31 ตุลาคมก็จะทราบผลการลงทะเบียน 11 พฤศจิกายน เป็นการทราบผลเบื้องต้น ว่าลงทะเบียนสมบูรณ์ไหมเอกสารครบถ้วนไหมนะครับท่านผู้ชมครับ แต่ก็มีบางส่วนที่พอเข้าไปติดตามสถานะการลงทะเบียนแล้วปรากฏว่า เว็บไซต์แจ้งว่าการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์ มีหลายกรณีแต่ส่วนใหญ่ก็คือข้อมูลไม่ตรงกับกรมการปกครองอาจจะบอกว่าเอ๊ะ ผมเป็นโสดนะลงทะเบียนนะครับก็เลยไม่มีเอกสารของคู่สมรสของบุตรอะไรก็แล้วแต่แต่ปรากฏว่าข้อมูลกรมการปกครองบอกว่า แต่งงานแล้วจดทะเบียนแล้วยังไม่ได้หย่ามีบุตรด้วยอะไรต่างๆเนี่ยฮะเอกสารไม่ครบ คนเหล่านี้แหละครับการลงทะเบียนที่ไม่สมบูรณ์นั้น ต้องไปแก้ไขภายในวันที่ 17 พฤศจิกายน นี่ถือว่าสุดท้ายแล้วนะถ้าอยากจะได้รับสิทธิ์เนี่ยต้องรีบไปแก้ไขข้อมูล แก้ไขยังไง ถ้าท่านลงทะเบียนออนไลน์ ผ่านเว็บไซต์ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 2565 เนี่ยนะ ถ้าท่านลงทะเบียนออนไลน์ท่านไปแก้ไขข้อมูลที่หน่วยไหนก็ได้จะไปธนาคารออมสินกรุงไทยธกส.ไปที่ว่าการอำเภอไปสำนักงานเขตไปเมืองพัทยาที่ไหนก็ได้ ถ้าท่านลงทะเบียนออนไลน์ไว้แต่ ถ้าท่านเวลาท่านลงทะเบียนท่านไปลงทะเบียนตามหน่วยไม่ว่าจะเป็นธนาคารกรุงไทยออมสินธกส.ที่ว่าการอำเภอ ถ้าท่านไปลงทะเบียนที่จุดไหน ท่านต้องไปแก้ไขข้อมูลที่จุดนั้น ไปลงทะเบียนไว้ที่ว่าการอำเภอนี้ท่านก็ต้องไปแก้ไขข้อมูลที่อำเภอนั้น ให้เรียบร้อยภายในวันที่ 17 พฤศจิกายน ขาดเหลือเอกสารตรงไหนเอาไปเติมเต็มเอาไปแก้ไขให้เรียบร้อยซะ นะครับการลงทะเบียนจะได้สมบูรณ์และ ถ้าลงทะเบียนสมบูรณ์แล้ว กดติดตามสถานะบอกการลงทะเบียนสมบูรณ์นั่นหมายความเอกสารครบถ้วนข้อมูลตรงกับกรมการปกครองต่างๆแล้ว หลายคนก็มาคอมเมนต์ถามใน Facebook ว่าแล้วทำยังไงต่อ สิ่งที่ตอบได้ก็คือรอครับ รอให้กระทรวงการคลังให้เจ้าหน้าที่เขาตรวจสอบคุณสมบัติ ว่าคุณสมบัติครบถ้วนไหม มีรายได้ส่วนบุคคลไม่เกินแสนจริงไหมรายได้เฉลี่ยครอบครัวไม่เกินแสนจริงไหม นะครับวงเงินกู้ซื้อรถซื้อบ้านไม่เกินเกณฑ์จริงไหม อสังหาริมทรัพย์ทรัพย์สมบัติไม่เกินกับที่กำหนดจริงหรือเปล่า ตรวจสอบคุณสมบัติก่อน ใช้เวลาตรวจสอบพอสมควร เขาจะประกาศผลการตรวจสอบคุณสมบัติราวเดือนมกราคมปีหน้า ตุลาพฤศจิกาธันวาใช้เวลาประมาณ2เดือนครึ่ง2เดือนเศษๆเพราะฉะนั้นช่วงนี้ใครที่ลงทะเบียนสมบูรณ์แล้วก็รอครับ รอเดือนมกราคมปีหน้าที่เขาจะประกาศว่าใครผ่านไม่ผ่านคุณสมบัติพอถึงเดือนมกราคมปุ๊บเขาจะประกาศผล การประกาศของเขามีผล2อย่าง อย่างแรกผ่าน คุณสมบัติผ่าน ได้รับสิทธิ์โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 2565 วิธีการก็คือไปยืนยันตัวตนซะ ที่ธนาคารกรุงไทยธนาคารออมสินธนาคารธกส.ไปยืนยันตัวตนเพื่อเตรียมรับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 2565 ผ่านบัตรประชาชน จะไม่มีการให้บัตรอะไรแล้วใช้บัตรประชาชนนี่แหละไปใช้สิทธิ์ได้เลยบัตรประชาชนที่เป็นสมาร์ทการ์ดที่มีชิปต่างๆได้เลย กับอีกส่วนหนึ่งพอประกาศผลมกราปรากฏว่าไม่ผ่านคุณสมบัติไม่ผ่าน บางคนเอ้ยทำไมไม่ผ่านนะเอ้ยอย่างนี้ นะครับถ้าจะแก้ไขก็มีสิทธิ์ในการยื่นอุทธรณ์ อาจจะมาต่อสู้เอ๊ะผม หย่าแล้วผมเอกสารครบเอ๊ะรายได้ผมไม่ถึงแสนนะก็ยื่นอุทธรณ์ได้ ถ้าอุทธรณ์ผ่านก็กลับมารับสิทธิ์ อุทธรณ์ไม่ผ่านท่านก็ไม่ได้รับสิทธิ์โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 2565 นั่นเอง เห็นไหมครับท่านผู้ชมนี่คือตารางเวลาหลังจากนี้สำหรับกลุ่มคนที่ลงทะเบียนสมบูรณ์แล้ว ก็รอครับ รอประกาศผลคุณสมบัติช่วงเดือนมกราคม ส่วนใครนะที่ลงทะเบียนแล้วบอกว่ายังไม่สมบูรณ์ท่านก็รีบไปแก้ไขซะก่อนวันที่ 17 พฤศจิกายน ส่วนใครที่คุณสมบัติตรงตามที่เขากำหนดแต่ยังไม่ได้ลงทะเบียนก็รีบลงทะเบียนซะก่อนวันที่ 31 ตุลาคมให้เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชม นะครับก็ยังคงย้ำอยู่ว่าถ้าไม่มีครอบครัวเป็นโสดก็ลงทะเบียนผ่านออนไลน์นี่แหละง่ายสุดแล้ว พิมพ์นะครับลงทะเบียนโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 2565 ได้เลยแต่ถ้าเกิดใครมีครอบครัวมีคู่สมรสมีบุตรก็ลงทะเบียนที่หน่วยดูจะสะดวกกว่านะครับจะได้ไม่ต้องซ้ำซ้อนเตรียมเอกสารไปให้เรียบร้อยอย่างที่ผมเคยนำเสนอมาแล้ว นี่ก็ถือว่าเป็นโครงการที่โอ้โหประชาชนตอบรับดีมากนะ ลงทะเบียนไปแล้ว20 กว่าล้านคนท่านผู้ชมคิดดู1 ใน 3 ของประเทศเลยทีเดียวไม่เป็นไรครับ ถ้าคุณสมบัติท่าน ตรงตามเกณฑ์ที่เขากำหนดท่านก็ถือว่าเป็นผู้ที่มีสิทธิ์นะครับได้เข้าร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 2565 ครับ